อะไร ไอทีมงานก็บอกเบาๆ คืออะไร ฮะ เอาจะร้องเพลงไหมวันนี้ ฮะ เธอรู้ใช่ไหม
คือพี่ยุทธหนูพูดตรงนะหนูเตรียมมาตลอดเลย หนูเลือกเพลงมาตั้งแต่แบบ เวลาเห็นพี่ๆมาอะไรออกรายการพี่อ่ะหนูเลือกเพลงมาแบบ นานมากแล้วอ่ะ
เธอเต้นด้วยไหมเธอ
ไม่เต้นค่ะร้องอย่างเดียว
รับอัพขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ร้องอย่างเดียวเพราะว่าหนูแนวเพื่อชีวิต
เธอเคยไปร้องในงานพรรคบ้างไหม
โอ้ยบ่อยเลยคือถ้าหนูจับไมค์แล้วเนี่ยไม่วางเลย
เธออยู่ในโซนไหนร้องเก่งมากแบบธนาธร หรือร้องไม่ได้เรื่องแบบ พิธา
ให้
เธออยู่ในโซนไหน
ผู้ชมเป็นคนตัดสิน
เธออยู่ในโซนไหน
คิดว่าดีพอสมควรค่ะ
ดีพอสมควร อ่ะเตรียมเพลงมาใช่ไหม
เตรียมมาค่ะพี่แล้วเนี่ยหนูเนี่ยคือพี่อะเคยชวนมาใช่ไหมแล้วหนูบอกว่าหนูไม่มาเพราะว่าหนูอยากมาเรื่องที่หนูเชี่ยวชาญจริงๆ แล้วหนูพูดได้แล้วมันแบบ คือไม่อยากแบบมาออกแบบพร่ำเพรื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าหนูเตรียมเพลงมานานแล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อนเสียงจะได้ดีๆ
พี่จะถามนิดนึงถามแรงสักนิดนึงคงไม่ว่ากัน คนที่เขาไม่ชอบเธอฝั่งตรงข้ามเขาบอกว่าเธอเวลาบุกปกติก็มาโอเคนะ เวลาอยู่ในสภาชอบไปทำท่าอะไรนะ ทำให้ดูดิทำให้ดูดิ
ตอนนี้พยายาม
เอาเป็นอะไรไหนเราทำให้ดูสิ
ครองตนได้ดี
มันเป็นยังไง
เป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ก็คือเรียบร้อยขึ้นแล้วตอนนี้
เธอรับคำวิจารณ์ใช่ไหม
รับคำวิจารณ์ค่ะ
เอาไปยืนทำท่ารัฐมนตรีเขาชี้แจง เธอทำใช่ไหม
คือบางทีเนี่ยเราอยู่ในสภาเราทุกคนผ่อนคลายอิริยาบถเราไม่รู้หรอกค่ะว่ากล้องจับอยู่ตลอดค่ะพี่
ลืมตัว มันลืมตัวใช่ไหม
ใช่มันจริงๆคือมันเหมือนเรานั่งแบบเรานั่งอยู่ในโรงอาหารอะไรแบบเนี้ย คือกล้องอ่ะมันจริงๆมันจะจับแค่คนพูด
เธอเคยยุคแรกๆตอนใหม่ๆนี่เอาขาขึ้นมาเลย
จริงๆมันเหมือนกับนั่งอย่างเงี้ยค่ะพี่ นั่งอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อาจจะมาลืมตัว
คือจริงๆ
ใน
มันไม่ได้ลืมนะพี่หนูนั่งแบบเนี้ยน่าเกลียดปะ
แค่นี้เองใช่ไหม
แค่เนี้ยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนเกิดมีคนจับผิดเธอเยอะนะในโลกโซเชียลอ่ะเดี๋ยวก็เอาภาพมาเปรียบเทียบนะ
เคก็เลยบอกว่าก็นั่งแค่นี้เอง
ไม่หมายถึงตอนนั้นพี่ถามเพื่อจะแทรกบรรยากาศ ลดความตึงเครียด
ค่ะ
มีคนมองในทำมองโอ้โหเวลาลุกขึ้นอย่างง้นอย่างนี้ เธอรู้สึกยังไงกับเสียงวิจารณ์นั้นบางคนบอกเป็นสกอยสภาเลย
ยินดีปรับปรุงตัวค่ะให้ดีขึ้น
เป็นสกอยเธอรู้สึกไง
จริงๆแล้วอ่ะ เราถ้าสมมติว่าพูดว่าสกอยเรารู้สึกไม่ดีแปลว่าเราอ่ะด้อยค่าสกอยถูกไหม
ใช่
ถามว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนก็ควรแบบสามารถมีรสนิยมแบบใดแบบหนึ่งได้ ในการดำเนินแนวทางชีวิตของตัวเอง
เราอาจจะไม่ตรงกับเราแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิด
ถูก ใช่
อาจจะไม่ได้เธอไปสนับสนุนแต่ว่าก็ต้องยอมรับแบบเขาเป็น
ถูกค่ะก็ ว่าคือต่อว่าดิฉันมาเนี่ยบางคำดิฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ดีอะไรอย่างเช่นสกอยอย่างเงี้ยดิฉันก็คิดว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวเนาะของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งหรือว่าในทรงผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืม อืม
มันก็ได้อะค่ะคือมันไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอันไหนที่บอกว่าดิฉันทำไม่ดีอย่างเงี้ยอภิปรายข้อมูลไม่แน่นหรือว่าข้อมูลผิดหรือว่า
อืม
อยากจะให้พูดอย่างมีวุฒิภาวะเพิ่มมากขึ้นพูดช้าลงไม่อะไรเงี้ยถ้ามันทำแล้วมันสามารถสื่อสารได้ดีขึ้นทำให้ดิฉัน ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นดิฉันปรับปรุง
อืม
รับมาปรับปรุงหมดก็ไปนั่งด่าค่ะใครคอมเมนต์มาดิฉันก็ไปนั่งด่าอันไหนเอามาปรับปรุงได้ก็เอามาปรับปรุงแต่ก็พยายามที่จะอันไหนที่แบบแรงมากเกินไปอะไรเงี้ยก็พยายามไม่ไปใส่ใจ
อืม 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 ที่พี่ถามก็เพราะว่ารักชนกเป็นสสอายุน้อยที่สุดอันดับ2ของสภานะ
อ๋อเหรอคะ
ชุดเนี้ย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ถูกวิจารณ์ แต่ก็มีมุมอย่างที่วันนี้มาทำหน้าที่อย่างที่บอกไปเธอเป็นโฆษกกรรมาธิการติดตามงบประมาณ กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับการเอางบประมาณมาตรวจนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อธิบายง่ายๆถูกไหม เข้ามาเป็นสสสมัยแรกรับงานใหญ่เลยคือกรรมาธิการชุดนี้เนี่ย มันละเอียด
ใช่
มันเข้ม
ใช่
พร้อมยัง
ก็จริงๆพร้อมมา
ไม่พร้อมร้องเพลง พร้อมร้องเพลงยังจะยืนไหมเพื่อให้ปอด
เออ ต้องเปิดเนื้อไหมต้องเปิดเนื้อไหม
เสียงมันออกจากเอาเนื้อไหม
เอาเดี๋ยวเปิดเนื้อ
เพลงอะไรล่ะ
หนุ่มน้อยค่ะของพงษ์สิทธิ์คำภีร์
หนุ่มน้อย ของพงษ์สิทธิ์คำภีร์ท่านผู้ชม
FC พี่พงพี่ปู
ทีมงานเธอที่มาด้วยหัวเราะถึงขนาดหงายลงไปข้างหลังตะกี้ มันเป็นอะไรเหรอ ฮะ ซ้อมมานานแล้ว
เพราะชอบร้องเพลงนี้ในคาราโอเกะไง
แล้วก็คิดว่าเมื่อไหร่จะมารายการนี้พร้อมมานานแล้ว
พร้อม อีกเพลงหนึ่งคือมือปืนแต่วันนี้เอาเพลงเดียวพอ
ไอ้ มือปืนโหดไปเฮ้ย เอามือปืนเลยเหรอ
คือมันเป็นเพลงพี่ปูพงษ์สิทธิ์ไงหนูชอบพี่ปู
ชื่อเพลงอะไรหนุ่มน้อยปริ้นมาเดี๋ยวนี้
หนุ่มน้อย
แล้วก็แถมมือปืนมาเผื่อพี่จะร้องประกอบ เร็วๆจะได้ไม่เสียสมาธิกับการไปเปิด
โอเค
ท่านผู้ชม
ได้ค่ะ
บังเอิญท่านรัฐมนตรีต้องไปก่อนเพราะมีภารกิจสำคัญ
ไม่งั้นจะมีเพลงคู่แล้วเนี่ย
อาจจะร้องคู่รัฐมนตรีเอาอะไรดี
ต้องให้ท่านรัฐมนตรีเลือกเพราะว่าในยุคของท่านรัฐมนตรีมันจะมีเพลงแบบล้อต่อกับซิกอะไรกันอย่างเงี้ยเยอะให้ท่านรัฐมนตรีเลือก
เธอร้องได้เหรอ
ร้องได้เมื่อก่อนเนี่ยแม่บุญธรรมหนูก็เปิดชอบเปิดเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าๆคือไม่ได้นอนเลย7 โมงเนี่ยแกปลุกด้วยเพลงลูกทุ่งตลอดร้องได้
เสียดายนะ ร้องคู่ประมาณว่านกเขาคูรักอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหม
แต่หนูรักท่านรัฐมนตรีนะ
ฮะ เอาเธอประกาศเหมือนวันก่อนเธอเปิดวอลเลยอ่ะ
support ไง ไม่คือก็วันนั้นอ่ะถ้าวันนั้นท่านรัฐมนตรีเขา ตอนเขาชี้แจงเขาบอกว่าก็ข้าราชการให้ข้อมูลมาแบบนี้ก็เลยต้องชี้แจงกลับไปแบบนี้
อ่ะ
ตอบมาดิฉันก็ต้องตอบกลับไป ตามเรื่อง
หนุ่มน้อยพร้อมยัง กล้องจับให้ดีเลย ปากแดงพอยัง ปากเติมนิดนึงไหม
ไม่ได้เอามาเติมค่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไร <coughs> โอเค <coughs> พร้อม 3 4เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใครเขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะเกจะขาด พ่อแม่ภูมิใจ มีลูกผู้ชายเอาการเอางานเอาเรียน ก็ชีวิตนี้ดังไม้ใกล้ฝั่งหวังพึ่งพาลูกชายคนเดียว โอ้โห โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ โอ้โห โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ ตกเย็นเลิกเรียนกลับบ้านตามเคยห้อยโหนรถเมล์อย่างเก่า นึกถึงกับข้าวบนจานใบเก่า มีพ่อกับแม่ล้อมวง แต่แล้วทันใดโลกมืดดับไปมีสัตว์ร้ายมองดูคล้ายว่าเป็นคน ทำลายร่างกายลุมตีจนตายแล้วสลายร่างหายในหมู่คน โอ้โห โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของพ่อ โอ้โห โอ้เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ พ่อแม่รู้ข่าวละหายลำร้องแทบวางวายกิ้งเกือกลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล แค่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนแต่ปางไหนนี่สีใครนั่นสีมึงนี่สีกู ความหวังพังทลายแต่นี้จะอยู่อย่างไรพอหัวใจเพียงดวงเดียวแหลกสลาย พ่อแม่รู้ข่าวลายลำร้องแทบวางวายกิ้งเกือกลงกับกองเลือดของลูก ลูกฉันทำอะไรเขายังไม่ควรตายหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล แค่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนแต่ปางไหนนี่สีใครนั่นสีมึงนี่สีกู ความหวังพังทลายแต่นี้จะอยู่อย่างไรพอหัวใจเพียงดวงเดียวแหลกสลาย ตั้งแต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วเด็กหนุ่มคนดีประจำซอยพ่อแม่ก็หายครอบครัวสลายไม่สายทุกคนก็ลืม เป็นไง
โอ้โห
พอได้นะ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย โอ้โหมันเข้มข้นจริงๆเนื้อหาก็ได้นะ
เนื้อหาก็ได้
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห หายใจไม่ทั่วท้องเลยตะกี้ อะไรนะท่านผู้ชมเขียนมาเยอะเลย
ว่าอะไรคะ
นั่นแหละ ท่านผู้ชมเขียนมาเป็นจำนวนมากบอกวันนี้ก็ไหนๆแล้ว เพื่อพี่
พี่ไหวใช่ไหม
พี่
พี่ไหวเหรอ
พี่พร้อมจะหายใจไม่ทั่วท้องอย่างต่อเนื่อง
โอเค
เอาเพลงมันจะมีความระทึกอ่ะนึกออกใช่ไหม มันจะแบบมีความกดดันอ่ะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เอา
ฟางเส้นสุดท้าย ตอนตะวันบ่ายค่อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำดำศรัทธาสลาย ความตายไล่เลียงเป็นฉาก จากเริ่มถึงนี้ยิ่งนานเหนียวไกลปืนเหยียบศพข้ามไปคว้าเอาเงิน ข้ามความจนที่ฉันนี้นา ปากกัดตีนถีบเลื่อยมาตีลันฟันแทงแก่งกาหนุ่มกระทง ไม่เคยลีหนีใจผู้ใด แรงมาเราก็แรงไปกัดแก่งแย่งชิงก้อนเงินจนพบกับนาย ผู้มาหักลาให้ด้วยบารมีเงิน ยิ่งใหญ่ครับเบืองทุกคนต้องก้มหัวกุมมือลมต่ำตะแนว แตวแนวแนวแตวแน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 ว ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปลงผิดคิดภาคภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้ เด็กโชคร้าย เขาเห็นนายซื้อขายกัญชา นายมองแล้วส่งสายตาฉันผวาใจตกลงตีนไปตายเสียเถิด หันปืนเข้าหาหัวนาย เหนียวไกลแล้วฉันโล่งใจได้กลิ่นไอของความดีงามแตวแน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 ว ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปหลงผิดคิดภาคภูมิใจก่อนเดินมาถึงวันนี้ นี่คือครั้งหนึ่งที่ภูมิใจ ว่าฉันยังเป็นมนุษย์ หัวใจลอยล่องไปแสนไกลขอตกตายด้วยมือตัวเอง
เยี่ยมมาก
พี่ปูต้องภูมิใจในตัวหนู
พี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ พี่สนใจผมจะติดต่อให้ เป็นมือปืนเวอร์ชั่นผู้หญิงซึ่งมีความโหดเหี้ยมไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเสียงของพี่ปูเลยจริงๆรู้สึกตัวเองเสียงเหี้ยมไหม
ก็ มันเป็นแบบเนื้อหามันเข้มข้นค่ะ
แล้วมันมี inner มันออกหมดเลยนะ
เหรอคะ
เนี่ยตาเตอแดงหน้าแดงหมดเลยเนี่ยดูหน้าดิเนี่ย
เขินด้วยอ่ะมันแบบ
ไม่ได้เขินนี่คือ inner ออกหมดเลยพร้อมจะยิงเลยเนี่ย
มันเป็นเพลงสองเพลงที่ สะท้อนสังคม เพลงแรกเนี่ยคือเรื่องสีเสื้อ แล้วก็
ใช่
พอแบบเรียกว่าอะไรเห็นต่างกันแล้วถึงกับต้องลงไม้ลงมือไม่อยากให้มีอันนี้
เออ เออ เออ
ส่วนอันนี้เนี่ยคือคนที่ในอดีตเคยเรียกว่า
อืม
รับใช้นายที่อาจจะทำไม่ดีแต่วันหนึ่งเนี่ยเขาคิดได้และกลับตัวเป็นคนดี
เหมาะมากเลยถ้าเกิดแขกรับเชิญคนต่อไปพี่จะขอให้เขาไปซ้อมเพลงสองเพลงนี้มา
ดีเลยค่ะ
แล้วมาดวลกับเธอคนละท่อน
ได้
เอา